แสงแรกที่ดอยแป๋หลวง วิวอลังการกับความหนาวเย็น กางเต็นท์ก็ได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูแสงแรกที่ดอยแป๋หลวง ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายค่ะ ที่ถ่ายทำณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 13 องศาค่ะเพื่อนๆ หนาวเย็นมากๆเลยนะคะ กว่าจะลุกจากที่นอนได้ก็สุดยอดเลยจริงๆค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เวลาอยู่ที่ประมาณ 6:37 น.นะคะ บรรยากาศแบบบอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ เห็นแสงรำไรที่ปลายเขานะคะ สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าบรรยากาศหนาวเย็นอยู่เลยนะคะ ถึงแม้จะอยู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สังเกตดูได้ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็แถวนี้นะคะเขาก็จะมีให้กางเต็นท์อะไรกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วก็ติดต่อไปที่เทศบาลตำบลไม้ยากันได้เลยนะคะ เขาก็จะมีการจัดคิวเพื่อที่จะมานอนเต็นท์แถวๆนี้ได้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคนมากางเต็นท์นอนกันหลายเต็นท์เลยนะคะ บรรยากาศก็กำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ หนาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ได้เห็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ทานกาแฟตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็ทำอาหารที่เตรียมมาแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เป็นเบรคฟาสต์แบบชิลๆ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีๆ พบกับแสงแรกที่สวยงามนะคะ แบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แสงแรกเบาๆเลยนะคะ มาที่เวลาประมาณ 6:55 น.ค่ะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โผล่พ้นยอดดอยมาแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าโอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศยังมีความหนาวเย็นอยู่นะคะ เพื่อนๆ สร้างความประทับใจให้ไม่รู้ลืมเลยค่ะ บอกเลยว่าการตื่นเช้าในวันนี้นะคะ ทำให้ได้พบกับความสวยงามอลังการ ชนิดที่ว่า โอ้โหนะคะ ในรอบปีเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าดอกบัวตองจะมีให้เห็นน้อยมากเลยค่ะ เพราะด้วยฤดูกาลของเขาหมดแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ยังดึงดูดใจให้คนมาเที่ยวที่นี่ก็เพราะความหนาวเย็น และบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สวยงามอลังการนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศกันแล้ว ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ